สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ร้าน Queen Flower นะคะ วันนี้มาพร้อมกับเทศกาลรับปริญญานะคะ เรามาชมกันซิว่า เทรนด์ของร้านดอกไม้ควีนปีนี้มีอะไรกันบ้างนะคะ ก็จะเป็นเทรนด์นี้เลยค่ะ สีสันสดใสช่อกลมนะคะ มีกุหลาบ มีอันโตมิเลีย เล่นสีสดใสไม่ว่าจะเป็นชมพูแดงขาวนะคะ ห่อด้วยสีสันเหมือนลูกกวาดนะคะ ถ่ายรูปออกมาค่อนข้างจะสดใสนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ช่อหน้าเดียวงามสง่าเท่นะคะ สำหรับคนที่ชอบความเท่นะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ตุ๊กตารับปริญญานะคะ สามารถใส่กับช่อได้นะคะ เพราะว่าจะได้เข้าแมทกัน หรือว่าจะเป็นช่อโชเรโลช็อกโกแลตนะคะ ใส่กับตุ๊กตาก็ได้เหมือนกัน ยังไงเข้าไปชมได้นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ search คำว่าร้านดอกไม้ Queen Flower นะคะ search ใน Google ก็ได้นะคะ แล้วก็เชิญสั่งได้เลยค่ะ 083-229-0386 นะคะ แล้วพบกันที่ร้าน Queen Flower ตลาดศาลายา ID Line นะคะ CATEED แล้วทักทายกันมาได้ค่ะ พบกันนะคะ สวัสดีค่ะ